รถยนต์ Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในยนตรกรรมสุดหรูที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้หลงใหลในความพรีเมียมและความล้ำสมัยอย่างแท้จริง รถรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราที่ผสานกับเทคโนโลยีระดับสูงแบบไร้ที่ติ และในรีวิวนี้เราจะพาทุกคนไปชมทุกมุมมอง ทั้งสเปคและฟีเจอร์เด่นๆที่น่าสนใจของ Mercedes-Maybach S-Class รุ่นล่าสุดนี้ เริ่มจากภายนอก Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราและโดดเด่น ไฟหน้าแบบดิจิตอลไลท์ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน กระจังหน้าลายซี่โครเมียมเพิ่มความหรูหราและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว ความยาวตัวถังที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับ S-Class ปกติสะท้อนถึงความเป็นรุ่นสูงสุดของตระกูล S-Class ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังนัปป้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดในทุกตำแหน่ง เบาะหลังแบบ Executive แล้วรองรับการเอนนอนอย่างเต็มที่พร้อมฟังก์ชันควบคุมผ่านแท็บเล็ตส่วนตัว มีจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาดใหญ่และระบบเสียง Burmester สี่ ดี ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับ high-end ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่พร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ให้พละกำลังสูงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ ช่วงล่างแบบ e-Active Body Control สามารถปรับระดับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อย่างชาญฉลาด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี เพื่อความมั่นคงและปลอดภัยในการขับขี่ทุกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งด้านของรุ่นนี้ ด้วยระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ทุกการขับขี่และการจอดรถเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัย Mercedes-Maybach S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ผสมผสานความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะใช้เป็นรถส่วนตัวหรือรถผู้บริหารก็ล้วนตอบโจทย์ทั้งสิ้น ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์รีวิวรถยนต์สุดหรูแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ Redline Auto คือช่องรีวิวรถยนต์สำหรับคนรักความเร็วและความหรูหรา เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคความรู้สึกในการขับขี่และข้อมูลที่คนรักรถไม่ควรพลาด ติดตามเราเพื่ออัปเดตเทรนด์รถยนต์ปี สองพันยี่สิบห้า และ